สวัสดีพี่ๆชาวแสงแห่งรักทุกท่านนะคะ วันนี้น้องแซนดี้ก็มีสาร์นภายในนะคะ ให้ชื่อว่ามหัศจรรย์แห่งรัก เมื่อเราเป็นรักแท้อันบริสุทธิ์ เราจะปราศจากตัวตน ปราศจากสิ่งกังวล หลงติดอยู่ ใดๆทั้งหมด แต่จะบังเกิดความโล่งโปร่งเบาอิสระ เราจะคู่ควร สมควรได้ทุกสิ่งในจักรวาลอย่างเหมาะสม และสอดคล้องกับตัวของเราเองเสมอ ตามจังหวะชีวิตอย่างลงตัวในโลก สามดี ถึงแม้บทเรียนเรื่องราวนั้นๆ มุมมองชาวโลก อาจจะมองไม่เห็น เมื่อมองไม่เห็นผลจึงออกมาอย่างเหนือความคาดหมาย จึงเรียกสิ่งนั้นว่าปาฏิหาริย์ มหัศจรรย์ มหัศจรรย์แห่งรัก ความมหัศจรรย์เหล่านี้เกิดขึ้นได้โดยไร้ร่องรอยของความน่าจะเป็น เมื่อเราไม่เป็นสิ่งนั้น เราจึงบังเกิดความเป็นในสิ่งนั้นโดยทันที แสง สีเสียง ทุกอย่างมีคลื่นความถี่ที่สอดคล้องกับตัวเราเองเสมอ กายจิตวิญญาณของเราทั้งหมดรวมเป็นหนึ่ง เป็นไปตามคลื่นพลังงานความถี่สูง ที่สั่นสะเทือน เต็มไปด้วยความรักอันประมาณไม่ได้ ทุกครั้งที่เราเงียบสงบ ดำดิ่งลึกลงไปในสมาธิ จิตอันทรงตัว เราจะพบความเอิบอิ่ม ซึ่งเป็นความสมดุลที่อุดมสมบูรณ์ภายในใจอย่างท่วมท้น ความซาบซึ้ง ปรีเปรม รักไร้ขอบเขตอันประมาณไม่ได้ ต่างทะลักเอ่อล้น ท่วมท้นออกมาจากใจอย่างมหาศาล เป็นรักเดียวกันกับพระเจ้า ซึ่งเป็นแสงแห่งรักเดียวกัน จึงไม่อาจแบ่งแยกกัน หรือแยกจากกันไปได้ และเป็นนิรันดร์ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ